ปลูกต้นม่วงสองต้นพี่น้อง เมื่อวานก็ปลูกไม้มะหูด ต้นมะหูดสองต้น จุกกระดุย จุกกระดุย มาเพื่อแม่นะ <laughs> จุกกระดุย สบายดีปะลุง เอา <laughs> แงนไปใส่อะนะ เก้านั่นน่ะ เก้านั่นน่ะ สบายดียามเช้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ตะกี้เนี่ยฝนตกลงมาเนาะพี่น้อง คิดว่าเพิ่นสิแห้ง สบายดีสุผู้สุคนเด้อ นี่ก็มาเข้าครัวปิ้งหมูพี่น้อง ยังหมูชิ้นหนึ่งอยู่ในตู้เย็น ก็เลยมาแหล่ แหล่ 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 แล้วก็ปิ้ง โอ้ย ฮอดบ่เห็นพี่น้อง ขออภัยหลายๆ อีหล่าสิทันโรงเรียนอยู่บ่ แม่ยังปิ้งบ่สุกอยู่ ตื่นมาพัดเก็บกวาดขยะ หดต้นไม้พี่น้องเอ้ย ฝนมันตกตั้งแต่ดินนั่นลายทางหน้าพี่น้อง มันบ่ลงซึมฮอดลุ่มเนาะ เฮาต้องหด เมื่อคืนอีน้องแชทมาพี่น้อง ว่าอีพ่อเสียแล้วเด้อเอื้อย เอื้อยมีเบอร์โลงศพบ่ อีน้องคือน้องของพ่อคิงคำพี่น้อง เฮาลงไปจอบมื้อนั้นเฮาก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ เพิ่นก็ยังจำเฮาได้อยู่ แต่บ่คิดว่าเพิ่นสิไปไวปานนี้พี่น้องจ้า ว่าสิลงกับสาวสุยมื้อนี้ พังเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันพุธ อาจสิบ่ได้ปลงศพมื้อนี้ ได้มื้ออื่นพี่น้อง ถ้าลงมื้อนี้ก็มื้ออื่นก็สิบ่ได้ลงหรือจั่งใดพี่น้องเอ้ย มันบ่แน่ใจเนาะ เพราะว่าทางบ้านก็ยังเวียกขวางอยู่พี่น้องเอ้ย วัด คันพ่อไปเวียกแล้วก็ลูกไปแทน เฮ็ดเวียกวัดก็ได้ เฮาก็อยู่สวนแหละพี่น้องเอ้ย ยากนำฮั้วนำสวน ฮั้วสวนบ่ดี คือมื้อนี้พ่อก็สิเข้ามาเก็บประกันภัยนำได้นี่นะ เพราะว่าพ่อเสี่ยวเพิ่นเข้าอยู่บ้านนาโมงนำพี่น้อง เพิ่นมาเข้าประกันภัยอยู่บ้านนาโมงนำ สิได้ 10 กว่าล้านพู้นแหละพี่น้อง 10 ล้านเนาะ เพราะว่าตอนเฒ่าแม่ได้ 5 ล้าน พ่อบ้านหาก็มาประกาศขึ้นอีกหัวละ 10,000 พี่น้อง แต่คราวอันปีแล้วนี่ว่าซั่นซะ มาขึ้นปีนี้ 2024 เนาะ ปีแล้วน่ะหัวละ 5,000 พี่น้อง ปีนี้หัวละ 10,000 10,000 ก็มีอยู่จักหลังคาเฮือนนั่นแหละพี่น้อง เฮือนละมีเฮือนละจักคนว่าซั่นซะเนาะ 10 ล้านก็ได้อยู่เท่าใด หมื่นกว่าบาทบ่ หรือจั่งใด งงพี่น้อง ต้องไปไล่อีกทีหนึ่ง มันงง โอ้ย ซิวกี้เอ้ย ก้อยอยากไข่ ก้อย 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 น้องคือบ่ทันมาส่วนซะลูก ฮะ
เดี๋ยวมันก็ไปก่อน
โอ้ย บ่ทันเข้าดอกนี่นะ นักเรียนยังบ่มีผู้คนนี่ นานแม่นบ่ได้เข้าซ้ำบ่ลอย ฮะ ปกตินายครูอีลอยนะมาส่งเมียในโรงเรียนนี่ แม่นบ่ได้เข้าซ้ำบ่ ฮะ มืดทึบพี่น้องจ้า มื้อที่สองเนาะ มืดตึ๊บ มื้อที่สอง หมอบลงลูก <laughs> มันกินอยู่เถียงผัดแมวพี่น้อง กินอยู่เทิงเฮือนผัดทั้งหมาทั้งแมว เอามาขาให้แม่ดู เฮ้ย ถูยาป้าลุงลูก ป้าลุงเอ้ย อย่าเว้าข่อยเด้อ ดูกราบ กราบ กราบ เห็นบ่พี่น้อง กราบ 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 น่ะ กราบ อย่าเข็ดได้ได้ลูก
อยากกินข้าว
ลาบหมูน้ำตกพี่น้อง ใส่หัวหอม ใส่หัวหอมเนาะ บ่ได้มีผัก อาหารเช้า ที่บ้านสวน ยามเช้าเช้า
ไม่ใช่จะออก
เขาบ้านประกาศเลยเด้
แล้วเขาขับ
ลืมปาดผักเสริมมาใส่ ใส่แต่หัวหอมกะอย่างเนาะ
ผักเสริมแต่กี้เพิ่นบอกว่า
เด้ ผักเสริม ลืม
เทถิ่มแล้วเนาะ เดี๋ยวมันเน่า
ผักเสริมดีๆ ไปเทถิ่มเบิด อีหล่าอิ่มแล้วบ่
มาพี่น้อง ปลูกต้นไม้แต่เช้าๆ
กินข้าวเช้าแล้วก็เตรียมไปหน้าเวียกไผมันพี่น้องจ้า
นี่ก็ ถ้าใครสิลงเนาะ
ออกดูหม่อม
พอเสี่ยวเสียชีวิตพี่น้อง
พ่อของเสี่ยว พ่อเสี่ยว พ่อละอย่างยังโยกอยู่
อุ้ย หมดแดง
สบายดีท่านผู้ชม
จะขึ้นมาบุกก่อน
อุ๊ย มันนะ ฟ้ามันนอนอยู่แล้ว โอ้ย พี่น้อง ของโปรด ของชอบกิน ฝรั่งข้าวหลามข้าวกล่ำ ถ้าบ่กล่ำก็บ่มักกินปานใด
มาอยู่หน้ามัน
แซ่บ
แซ่บอยู่
ไปแล้วแม่ อยากไปบ่ได้ข่าวแล้วมั้ง
เห็นบักวินไปพูก
มาแซ่บแต่บางครั้ง แซ่บเลย อันนี้เอาแล้วแม่เนี่ยเอา
แซ่บ อย่าอิ่มแล้ว ปากกามีคนปู
ผักกระโดนเต็มต้น ใจเลย
เบิ่ง
อืม
พี่น้องจ้า เขาคือ
น้อยน้อย
ตาย
เธอเธอ ไว้ไหนกูวะ
ปิดไปผัดตอด
น้ำเจ้ามีแต่แพงไก่ จะได้เห็นยัง อยู่นั่นแต่นั่งไก่ เจ้า
ตรงๆก็วิ่งถึงอ่ะ
ไปไล่มันไปไล่มันมันสิมาเฝ้าสวน
แบะบ่ อู่ไปอู่ไปลูก
ออกบ่ได้
ครึ้มอยู่พี่น้อง เจ้าเนี่ยฝนตกยิบยิบยิบ
ก่อนมา
มันเรากินของกินเนาะ
ปกติมันมาแล้วมันไป มันจะมาพออยู่ตอนได้เมื่อ
หมามันจังหมา คอยป้าอาบ้าน
นี่จามหมาก็ให้งานต้องมา
ป้าสองหมา ป้าแล้วก็สองหมา
มันวันพุธ ยำผมบาลงแล้วอย่าเป็นมืออื่นมาประหัด
พวกผมเบื่อครับ
ค่ะแต่ไปเห็นไปเจาะเพิ่นเนาะสองเถื่อสามเถื่อเนาะเข้าไป
อืม
เจาะเพิ่น
มันก็ขับ3 ปี
ไอ้ที่แม่
เอาไปแล้วไม่ต้องเห็นอ่ะ
อืม
ไปลองเบิ่งหน่อย
หน้าห้องหม้อก็ยังมา
จะเข้าไปยังบอก เป็นลูก
ไปดอง ไปดอง
มีดอกบ่
ห้องหม้อก็ยังมากับบอกว่า
วิโก้ ตัวชั้นหนึ่ง100เนาะ ตอนนี้เรายืนนะเจ้าเนาะ
บักมีเออบักมี
มันอยู่เลยมา
เอาฟังบอกมันโทรศัพท์หมดนะ
อีมีเบิ่ง
คือว่าพอมากเลยเอา ตามมา น้ำออกใกล้ วู้วู้
ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังกะอี
ทำอ้อย
ถ้าเอ่ยว่าหันกะลุกแต่
พักกระหล่ำจะมาเห็นแล้วบ่ ทั้งไม้อีลำทั้งไม้ทั้งสละ
อีมี่น่ะมันเป็นแม่เลี้ยงของบักเนี่ย เฮ้ยมันไปผ่านกล้องแล้วนะ
เจ๊บัง กูจะเห็นแนวอาร์ตกันไว้ กินอยู่เที่ยงกับบ่มีความทุกข์
เจ้าก็เฮ็ดอันนั้นที่
ทั้งไก่ทั้งแมว กินอยู่เพื่อนมาท่าแห้งทั้งม้าทั้งแมวทั้งไก่ โคตรโหไอ้สูนี่
แม่จะได้ยินเขาว่าอยู่ เขาบอกว่าเฮ็ดเล็กๆเสื่อมใส่แล้วก็เฮ็ดแต่ประตูหวังเดียว
หมวยกูมีความสุขเลย
ไปแล้ว
คือป้าน้อยเฮ็ดน่ะ แล้วเฮ็ดบ่ให้แมวแล้วลงมาได้
จะปลูกไว้สองต้นมาเลย
อืม
จะเอาลงกับต้นนั้นมาต้นหนึ่งนะ
อืม
มาเทียบเท่ากันอยู่ ให้สีใหญ่กว่ากัน
ดอกบักคูบเลยบ่
มาให้หาฝรั่งไปกินดอง
โอ้
แม่นนะวะ แม่นแล้ว
บอกคนด่านะญาติว่าซาไทยนะบางคนอันนี้มันขึ้นมา แอบบักอันนั้นก็แอบ
คือไปหาเอายังมา ทุกเข่าใส่แต่มันก็บ่ไปแล้วมาแก้
เด้นะลูก
เฮาหนาวเฮาบ่แก้
แนวกินอยู่ในหิ่งนะ แนวกินในหิ่งนะให้มานะ
คืนฟาดยา3 เม็ดเนี่ยนอนบ่เมื่อพี่ ยาพี่น้อง8 นาทีเลย